กล้องเลย
เห็นบ่นั่งก่อยมากอะเห็นบ่
อ่า จ้าสวัสดีค่ะ อันนี้คือคุณป้านะคะ ที่ว่าทานกาแฟของ We Coffee เนาะก็เลยจะขอสัมภาษณ์นิดนึงคุณป้าแอลนะคะ ตอนนี้ รับประตูไปทาน
มารับกาแฟกับตู่ไปทาน
จ้าเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยน้ำตาลลงค่ะ
ปกติเป็นคนมีความเบาหวานความดันอยู่แล้วใช่ไหม
มีเบาหวานความดัน พอรับประทานกาแฟนี้เข้าไป
แต่ก่อนทานแต่ก่อนทานของ
ได้6 ซองมั้ง ได้หก ทานยี่ห้ออื่น
อ๋อแต่ก่อนทานยี่ห้ออื่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ที่เขาบอกว่าบำรุงสายตานั่นแหละ มันไม่บำรุงสายตาเลยน้ำตาลขึ้น
อ
200 กืว่า
ม ค่ะแล้ว
แต่พอเอา ไอ้กาแฟตัวนี้ไปทานแล้ว น้ำตาลลดลง
นี่ไปหาคุณหมอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ไปหาคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วน้ำตาลลดลง30 กว่า จาก237เหลือ200เหลือ207
โอ้
ลงเยอะอยู่
แล้วนอนหลับดีไหมคะหรือเป็นอืม
นอนหลับดี ก็โอเค
ทานตัวนี้มาทานกาแฟตัวนี้มานานยังคะ
โอ้ได้2-3 ปีแล้วค่ะ
เหรอคะอืม
แล้วก็เพิ่งมาใช้บริการของน้องตู่ละวันนี้ได้หกถุงแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้าค่ะ
ได้หกถุงแล้ว
ค่ะ
ก็โอเคดีขึ้น
อืม
น้ำตาลลงความดันอะไรก็ดีขึ้น ค่ะ
ตาสว่างขึ้น ก็ขอบคุณป้าแอ๋วนะคะที่แชร์ประสบการณ์ให้ฟังขอบคุณค่ะ
ค่ะ